สวัสดีค่ะ ครูนะคะ ชื่อคุณครูพรจันทร์ ปรุงปลื้มค่ะ ครูรับผิดชอบสอนในรายวิชาภาษาไทย 3 หรือวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วันนี้นะคะเราเจอกันครั้งแรกนะคะ ครูก็อยากจะแนะนำนะคะสำหรับหนังสือ หรือแบบฝึกหัดที่จะใช้เรียนนะคะ เล่มแรกนะคะ เราเรียกว่าภาษาพาทีสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ เล่มที่ 2 ควบคู่กันนะคะ เราเรียกว่าหนังสือวรรณคดีลำนำค่ะ และเล่มที่ 3 นะคะ เป็นแบบฝึกหัดนะคะ เรียกว่า ทักษะภาษาสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งในแบบฝึกหัดนี้นะคะ เราก็จะใช้สำหรับการเรียนในหนังสือภาษาพาทีและวรรณคดีลำนำนะคะ ก็คิดว่านะคะ หลังจากโรงเรียนเปิดเรียนนะคะ ทางโรงเรียนนะคะก็จะแจกหนังสือยืมเรียนนะคะสำหรับรายวิชาภาษาไทยทั้ง 3 เล่มให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งเราจะต้องใช้สำหรับการเรียนในระบบออนไลน์ด้วยนะคะ หากนักเรียนคนไหนยังไม่มีนะคะ ก็แจ้งให้กับคุณครูประจำวิชาทราบนะคะ นอกจากนี้นะคะ ครูก็อยากให้นักเรียนนะคะ เตรียมสมุดนะคะสำหรับรายวิชาภาษาไทย ขอเป็นสมุดบรรทัด 5 เส้นนะคะ ตรงนี้เพราะอะไร เพราะคุณครูตระหนักดีว่า อยากให้นักเรียนมีการเขียนภาษาไทยด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ ขอเป็นเล่มหนานะคะ บรรทัด 5 เส้นเล่มหนา ครูจะใช้ 2 เล่มนะคะ เหตุที่ใช้ 2 เล่ม เนื่องจากว่าครูสอนนักเรียนเป็นจำนวนมาก เกรงว่าจะตรวจไม่ทัน ก็เตรียมเอาไว้อีก 1 เล่มในกรณีที่อีกเล่มหนึ่งครูกำลังตรวจอยู่นะคะ แล้วอีกสักครู่เราก็จะมาชมบรรยากาศการเรียนการสอนในระบบใหม่ New Normal นะคะ สวัสดีค่ะ